สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นที่เรียกได้ว่าร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เลย นั่นก็คือ Microsoft หรือในชื่อย่อ MSFT ครับ บริษัทที่หลายคนมองว่ากำลังกุมทิศทางอนาคตของพวกเราเอาไว้ในมือ
คำถามสำคัญก็คือทำไมล่ะ ทำไมใครๆ ก็บอกว่า Microsoft นี่แหละคือหุ้นแห่งอนาคต ที่นักลงทุนอย่างเราๆ ควรจะต้องมีติดพอร์ตเอาไว้ วันเนี้ยเราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ถ้าจะให้ตอบแบบสั้นๆ กระชับๆ เลยนะฮะคำตอบมันมีอยู่ 2 คำคือ Cloud กับ AI ครับ เพราะนี่คือบริษัทที่เป็นผู้นำตัวจริงในยุคของ Cloud และเป็นผู้เล่นคนสำคัญมากๆ ที่กำลังจะกำหนดเกมในสมรภูมิ AI ที่เพิ่งจะระเบิดขึ้น
เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาแงะดูกันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้ที่บอกว่า Microsoft เป็นมหาอำนาจเนี่ยเขาทำเงินมาจากอะไรกันแน่ ซึ่งจริงๆ แล้ว หัวใจของเขามีเครื่องจักรทำเงินอยู่ 3 ตัวหลักๆ ครับ
ถ้าดูจากรายได้จะเห็นเลยนะครับว่าเขากระจายตัวได้ดีมาก กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ Intelligent Cloud หรือธุรกิจ Cloud ครับ กินสัดส่วนไปถึงประมาณ 41%เลยทีเดียว ตามมาด้วยกลุ่มที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างพวก Microsoft Office หรือ Productivity and Business Processes ที่ 33%และสุดท้ายคือกลุ่ม More Personal Computing พวก Windows พวก Xbox นั่นแหละครับ อยู่ที่ 26%
แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ คือเรื่องของการเติบโต คุณจะเห็นเลยว่าธุรกิจคลาวด์เนี่ยโตแรงมาก ๆ ถึง 17%ซึ่งการเติบโตมหาศาลตรงนี้แหละครับ ที่มันมากพอจะไปกลบการชะลอตัวของตลาด PC ที่ทำให้กลุ่ม Personal Computing ติดลบไป 9%ได้แบบสบาย ๆ นี่มันบอกเราชัด ๆ เลยว่า Microsoft ได้เปลี่ยนผ่านตัวเองจากยุค PC มาสู่ธุรกิจแห่งอนาคตได้สำเร็จแล้วจริง ๆ
แล้วพอโตแกร่งขนาดนี้ แน่นอนว่าเรื่องสถานะการเงินนี่ต้องพูดถึงเลยครับ แข็งแกร่งสุดๆ Microsoft มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานสูงถึง 87,000 ล้านดอลลาร์ แถมยังมีเงินสดตุนไว้ในมืออีกกว่า 111,000 ล้านดอลลาร์ เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้แหละครับ คือกระสุนดินดำที่ทำให้บริษัทพร้อมทุ่มลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆ ได้แบบเต็มที่
ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้ว Microsoft เขาปกป้องอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี้ไว้ได้ยังไงคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองเศรษฐกิจ หรือความได้เปรียบในการแข่งขันของเขาครับ
ไอ้คำว่า economic moat หรือคูเมืองเศรษฐกิจเนี่ย พูดง่ายๆ มันก็เหมือนกับปราการรอบเมืองในสมัยก่อนเลยครับ คือเป็นความได้เปรียบที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยเจาะเข้ามาตียากมากๆ ซึ่งสำหรับนักลงทุนระยะยาวแล้ว เรื่องนี้สำคัญสุดๆเลยครับ
สำหรับ Microsoft คูเมืองของเขาแข็งแกร่งมากครับ หลักๆ เลยมีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกคือ High Switching Cost คุณลองนึกภาพตามนะฮะ ถ้าบริษัทคุณใช้ Microsoft Office ใช้ Azure กันทั้งองค์กรแล้วเนี่ย การจะย้ายไปใช้ของเจ้าอื่น โอ้โห เรื่องใหญ่เลยครับ ทั้งวุ่นวายทั้งแพง อย่างที่ 2 คือ Network Effects ยิ่งมีคนใช้ Windows เยอะ ก็ยิ่งดึงดูดคนมาทำโปรแกรมเยอะ พอโปรแกรมเยอะ Windows ก็ยิ่งน่าใช้เข้าไปอีก และ 3 คือความได้เปรียบด้านต้นทุน เพราะเขามีขนาดใหญ่มาก อย่างธุรกิจ Cloud Azure เนี่ย ยิ่งสเกลใหญ่เท่าไหร่ ต้นทุนต่อหน่วยก็ยิ่งถูกลงเท่านั้นครับ
และถ้าอยากเห็นพลังของคูเมืองนี้ให้ชัดขึ้นอีกนะฮะ มาดูที่ตลาดคลาวด์กันเลย ในตลาดที่มีการแข่งขันดุเดือดมาก ๆ เนี่ย Azure กลับเป็นผู้เล่นเพียงรายเดียวที่กำลังไล่บี้แชมป์อย่าง Amazon Web Services หรือ AWS แบบหายใจรดต้นคอเลย และที่สำคัญคือช่องว่างมันกำลังแคบลงเรื่อยๆด้วยครับ ตอนนี้ Azure ค่อยๆ แย่งส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นมาเป็น 24%แล้ว
และนี่ครับ เรามาถึงส่วนที่ผมคิดว่าน่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว คือ Microsoft ไม่ได้แค่ตั้งรับนะ แต่เขากำลังเดินเกมรุกแบบสุดตัว เขากำลัง all in เดิมพันทุกอย่างกับอนาคตที่ชื่อว่า AI ครับ วิสัยทัศน์นี้เนี่ยไม่ได้มาจากใครที่ไหน แต่มาจากกัปตันยานลำนี้โดยตรงเลยครับ สัตยานาเดลล่า CEO คนปัจจุบัน ประกาศชัดเจนเลยว่า อนาคตของบริษัทผูกอยู่กับการปฏิวัติของ AI เพราะเขามองว่านี่คือเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ
แล้วกลยุทธ์ของเขาก็ไม่ได้มาแบบมั่วๆนะครับ ชัดเจนมาก มี 3 step หลักๆ เลย 1 คือไปจับมือกับคนที่เก่งที่สุดอย่าง OpenAI 2 คือยัด AI ที่เขาเรียกว่า Copilot เนี่ยเข้าไปในทุกผลิตภัณฑ์ของตัวเองเลย และ 3 คือปั้น Azure ให้กลายเป็นแพลตฟอร์มคลาวด์สำหรับ AI ที่ดีที่สุดในโลกให้ได้
และที่สำคัญที่สุดคือทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์สวยหรูนะครับ เขาเริ่มทำเงินจากมันได้แล้วจริง ๆ ด้วยบริการที่ชื่อว่า Microsoft 365 Copilot ซึ่งคิดค่าบริการเพิ่มจากผู้ใช้งานเดิมถึงเดือนละ 30 ดอลลาร์ ลองคิดดูสิครับว่านี่คือโอกาสสร้างรายได้มหาศาลขนาดไหน จากฐานลูกค้าออฟฟิศที่มีอยู่ทั่วโลก
โอเค พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทีนี้เรามาในมุมของนักลงทุนกันบ้าง ว่าทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรสำหรับเรา
ถ้าเรามาดูเรื่อง valuation กันหน่อย จะเห็นว่าหุ้น Microsoft เนี่ยซื้อขายกันที่ forward PE ประมาณ 41 เท่า ซึ่งดูแล้วก็สูงกว่าคู่แข่งอย่าง Apple หรือ Google นะครับคำถามคือแพงไปหรือเปล่า คำตอบก็คือตลาดเขายอมจ่ายแพงกว่า หรือให้พรีเมียม เพราะเขาเดิมพันกับศักยภาพการเติบโตในอนาคตที่เหนือกว่านั่นเองครับ ทั้งจากธุรกิจคลาวด์และโอกาสมหาศาลจาก AI
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปว่าหุ้นตัวเนี้ยเหมาะกับใคร ก็ต้องบอกว่าเหมาะมาก ๆสำหรับนักลงทุนที่เน้นการเติบโตหรือ growth investor เหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่ชอบซื้อแล้วถือ หรือ long term buy and hold และก็เหมาะกับคนที่มองหาหุ้นคุณภาพสูงมาก ๆ มีความมั่นคงระดับโลก มากกว่าที่คนที่อยากได้ผลตอบแทนเร็ว ๆ ในระยะสั้นครับ
แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ต้องขอย้ำกันอีกครั้งว่า ข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เป็นไปเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกคนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองนะครับ
สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ AI กำลังจะพลิกโฉมโลกของเราไปตลอดกาลเนี่ย คุณคิดว่า Microsoft คือผู้เล่นที่พร้อมที่สุดในสนามนี้แล้วจริง ๆ หรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามฟังกันจนจบ ถ้ามีหุ้นตัวไหนหรือเรื่องอะไรที่อยากให้เรามาเจาะลึกแบบนี้อีก คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ